สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหลายคนคงจะรู้จักเค้กกล้วยหอมนะคะ เค้กกล้วยหอมในบ้านเราเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างสูงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายซ้ำราคายังถูกอีกด้วยค่ะ รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาวิชาชีพ ตอนนี้มีชื่อว่าร่ำรวยด้วยเค้กกล้วยหอม ถ้าอย่างนั้นเราตามคุณนุ่นไปดูกันนะคะว่า เจ้าเค้กกล้วยหอมที่เป็นที่นิยมในบ้านเราเนี่ยมีขั้นตอนกรรมวิธีในการผลิตอย่างไรบ้าง และถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะทำขายเนี่ยจะมีอนาคตทางการตลาดสดใสอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องไปพบกับดร.อภิวัฒน์ก่อนนะคะ
ท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการด้วยสมองและสองมือ วันนี้บรรยากาศอาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับแต่ในความแปลกตาเนี่ยนะครับคือสีสันของสาระประโยชน์ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับยามว่างอย่างเช่นบ่ายวันนี้นะครับถ้าเผื่อว่ามีขนมเค้กกล้วยหอมสักชิ้นหนึ่งกับกาแฟร้อนๆสักถ้วยผมว่าชีวิตนี้สุขกายสุขใจจริงๆนะครับ ผมแน่ใจว่าท่านผู้ชมคงรู้จักคุ้นเคยกับรูปร่างหน้าตาและก็รสชาติของเค้กกล้วยหอมอย่างนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่จะมีเพียงบางท่านเท่านั้นที่จะทราบว่าขนมเค้กที่ดูจะเป็นอาหารว่างสำหรับเด็กในวัยเรียนนั้นได้สร้างให้ใครคนหนึ่งสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับพูดแค่นี้ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าใครคนนั้นเป็นใครอย่างนั้นตามคุณนุ่นไปเลยครับ
เอ้ยแหมคุณอภิวัฒน์คะมาขัดจังหวะอะไรขนาดนี้คนกำลังอร่อยอร่อยอย่างนี้เขาเรียกว่าบาปค่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอโทษจริงๆนะคะที่แหมมาพบคุณผู้ชมแบบไม่เรียบร้อยอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าคุณอภิวัฒน์จริงๆเลยเชียวเนี่ยไม่งั้นก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะมาพบกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นุ่นกำลังอยู่ที่ถนนอโศกดินแดงแล้วค่ะ และที่นุ่นมาที่นี่นะคะก็เพราะว่ามีใครคนหนึ่ง ไม่ต้องเข้าใจผิดหรอกค่ะคิดว่าเป็นแฟนอะไรเนี่ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงนะคะและผู้หญิงคนนี้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากเค้กกล้วยหอมชิ้นนี้แหละค่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเธอสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเค้กกล้วยหอมจริงอย่างที่นุ่นพูดหรือเปล่าไปเลยค่ะ และหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆนุ่นนะคะก็คือคุณปราณีเสวกาพานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะคะว่าทำไมขนมเค้กกล้วยหอมของคุณปราณีถึงได้หอมอร่อยและขายดิบขายดีขนาดนี้มีส่วนผสมอะไรพิเศษแอบซ่อนอยู่หรือเปล่าค่ะ
คุณนุ่นครับ จะเจาะลึกล้วงเคล็ดลับให้ได้ของแท้ๆซิงๆก็ต้องซุ่มดักดูท้ายครัวอย่างนี้ก่อนละครับ ใครว่าผมเล่นทีเผลอผมก็ยอมครับ อย่างตอนเนี้ยพี่ปราณีเขากำลังเตรียมกล้วยหอมบดพร้อมที่จะให้คุณนุ่นล้วงลึกถึงส่วนผสมเค้กกล้วยหอมแล้ว นี่ถ้าเกิดไม่มาแอบดูผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะต้องคัดเลือกปอกเปลือกกล้วยหอม เพื่อให้ได้น้ำหนักตรงตามส่วนก่อน แล้วก็ปั่นเป็นกล้วยบดเตรียมไว้ให้เราได้ทราบถึงส่วนผสมยังไงล่ะครับ
เอาละค่ะสูตรเค้กกล้วยหอมของคุณปราณีนะคะก็จะถูกเปิดเผยแล้วณบัดนี้ค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมนะคะ ก็จะมี กล้วยหอมบดนะคะ มีแป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์ค่ะและแป้งอันนี้ล่ะคะไม่เหมือนกัน
แป้งเค้กค่ะ อันนี้แป้งนี่ก็คือแป้งสาลีเหมือนกันแต่ว่ามันแตกต่างกันที่โปรตีนของแป้งแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะคะ
แป้งเค้ก อ๋อก็เลยต้องใช้ทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีไข่ขาว
ค่ะ
ไข่แดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
เนยสดจะใช้มาการีนแทนก็ได้ ในส่วนผสมเท่ากันนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้
แล้วก็ นมข้นจืดค่ะ แตกต่างจากเนยสดนะคะ
นมข้นหวานไม่ได้นะคะไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ผงฟูโซดาเกลือนะคะ
โซดานี่เหรอคะเอ๊ะอย่างนี้ผสมเหล้าได้ไหมคะ
โซดานี่เป็น ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะสำหรับ
อ๋อค่ะ
ทำขนมอบโดยเฉพาะแล้วก็ มีกลิ่นกล้วยหอมนิดนึงไม่ใส่ก็ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็กลิ่นวานิลาสำหรับเสริมกลิ่นให้ดีขึ้น
ค่ะ และทีนี้สำหรับอุปกรณ์ล่ะคะ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องมี เครื่องตีขนมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเตาอบสองตัวนี้ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าขาดก็คือทำอะไรไม่ได้
แล้วก็เป็นถ้วยๆที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ
ที่ถ้วยนี้ก็คือ พิมพ์ขนมที่เราจะเอาใส่ เราจะใช้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วแต่เราจะใช้
ที่นี่ทำทั้งแบบถ้วยแล้วก็แบบเป็นตักมีไหมคะ
มีค่ะ เราจะทำพิมพ์สี่เหลี่ยม แล้วก็พิมพ์กลมๆอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังต้องอาศัยถ้วยตวง ช้อนตวง ช่วยในการกะประมาณส่วนผสม ไม้พายเอาไว้เกลี่ยตากหรือปาดส่วนผสมได้สะดวก และนี่ก็หัวตีรูปตะกร้อ ตัวนี้แหละครับ ที่ไว้ใช้ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูดีนักแล แล้วนี่ก็ถุงบีบส่วนผสมลงถ้วยพิมพ์นั่นเองครับ
รู้จักอุปกรณ์และส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาสาธิตวิธีการทำเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เอาละครับ เริ่มด้วยตีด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 ี <laughs> ดนตรีนิดหน่อยนะครับ นี่คือแป้งอเนกประสงค์ แป้งเค้กรวมเทโชะ ผงโซดาลงตามไป ผงฟูตามไปอีกหน่อย ร่อนรวมกันอย่างนี้ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อน จากนั้นมาใช้ไม้พายปาดเนยสดลงไป <laughs> ป๊าบอย่างนั้นแหละครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ ลงถังปั่นตีด้วยหัวตีรูปใบไม้ ระหว่างที่ตีอยู่นี้นะครับก็ต้องคอยตีและหยุดเป็นช่วงๆเพื่อใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันตีนานประมาณ10 นาทีเนยสดก็จะขึ้นฟูและเบาเหลืองนวลแบบนี้แหละครับ เปิดเครื่องตีไข่แดงต่อจะค่อยๆใส่ลงไปทีละฟองทีละน้อยทีละน้อยตีนานสักครู่หนึ่งก็ใส่ส่วนผสมแป้งที่ร่อนไว้นี้ตามลงไปสลับกับนมข้นจืดนะครับและจบท้ายด้วยแป้ง พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันเราก็จะเติมกล้วยหอมบดได้เลยตีจนเนื้อของส่วนผสมข้นขาวแบบนี้นะครับก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็มาเริ่มตีไข่ขาวที่ได้แยกเตรียมไว้เมื่อตอนแรกต่อตีจนไข่ขาวขึ้นฟูตั้งยอดแข็งได้ที่แล้วก็นำมาผสมกับส่วนผสมเมื่อสักครู่นี้นะครับค่อยๆทยอยใส่ลงตีรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันต่อไป ทีนี้ก็มาจัดเตรียมถ้วยกระดาษวางลงแม่พิมพ์ให้เป็นแถวเพื่อจะได้สะดวกในการบีบหยอดส่วนผสมเค้กกล้วยหอมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ถ้วยสี่เหลี่ยมจะต้องใช้เนยขาวทารอบๆแล้วโรยด้วยแป้งเพื่อว่าเวลาขนมสุกจะได้ไม่ติดถ้วยพิมพ์ยังไงล่ะครับ <laughs> อ้าวแล้วทีนี้เราก็ตักส่วนผสมลงใส่ถุงบีบบีบลงถ้วยพิมพ์3 ใน 4นะครับเพราะคุณพี่ปราณีเขาบอกว่าอบแล้วจะได้ขึ้นฟูดูสวยงามน่าทานครับถ้วยพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละครับแหมคุณผู้ชมครับพอถึงช่วงนี้ผมรู้สึกท้องมันวิววิวขึ้นมาตังหงิดตังหงิดยังไงก็ไม่ทราบโอ้ยเตาอบอยู่ทางไหนครับเดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยเลย แหมระหว่างที่ผมช่วยคุณพี่เขานะครับยังทำให้ผมทราบอีกว่าถ้วยพิมพ์กลมๆนี้นะครับใช้อุณหภูมิเตาอบ 400 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งต่างกับพิมพ์แถวนี้ที่ใช้เพียง 350 องศาฟาเรนไฮต์ก็พออีกประมาณ 20 นาทีครับเราก็จะได้
สุกหรือยังคะ อีกนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แหมมันหอมเหลือเกิน ขอล้วงความลับที่มันลึกไปกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเถอะนะคะว่าคุณปราณีมีเคล็ดลับอะไรพิเศษหรือเปล่าคะที่ทำให้ขนมเค้กกล้วยหอมถึงได้หอมกลุ่นน่าทานขนาดนี้
เคล็ดลับก็คือเราเลือกส่วนผสมหรือวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ แม้แต่การคัดกล้วยหอมที่เราจะเอามาทำเนี่ยต้องคัดให้ได้ความสุกที่พอเหมาะนะคะจะไม่สุกจนเรียกว่างอมมากอะไรหรือไม่ก็สุกๆดิบๆเราก็จะ ถ้าเลือกพอดีพอดีนะคะเพราะมันจะมีความหนืดอะไรพอดีทำให้เค้กออกมาได้รูปร่างขนาดแล้วก็รสชาติที่เราต้องการ
แล้วถ้างอมเกินไปล่ะคะ
งอมเกินไปก็คือทำให้ขนมขึ้นได้ไม่เต็มที่นักนะคะเพราะว่าส่วนผสมของน้ำมันจะออกมาเยอะเกินไป
<laughs>
พามพามพามและบัดนี้พามพามพามเป็นไงครับดนตรีนิดหน่อยเค้กกล้วยหอมร้อนกรุ่นจากเตากำลังจะถูกยกออกมาลิ้มลองในบัดดล <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ครับคุณพี่เขากำลังจะยกมาทาเนยเพื่อเพิ่มความหอมมันยิ่งขึ้นอีกต่างหากลูกค้าจะได้ติดใจใช่ไหมล่ะครับแหมคุณพี่ครับกลิ่นหอมอย่างนี้ผมขอลองลิ้มชิมรสดูบ้างจะได้ไหมครับเนี่ยเพราะตอนนี้ ผมรู้สึกว่าคุณนุ่นเขาจะเรียกถามหาคุณพี่อยู่นะเหมือนจะสงสัยอะไรอีกละมั้งครับ
ค่ะสำหรับวิธีการจัดจำหน่ายล่ะคะ
แล้วก็มีขายทางหน้าร้านและทำส่งด้วยค่ะ
อ๋อทำส่งนี่ส่งที่ไหนบ้างคะ
ส่งตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็มินิมาร์ทนะคะหลายสิบแห่ง
อ๋อค่ะ
ในกรุงเทพ
นอกจากห้างสรรพสินค้าแล้วตามร้านพวกเบเกอรี่อื่นๆเขามีไหมคะมีมา
เขามีร้านเบเกอรี่ที่สั่งให้เราทำส่งไปให้นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเขาอาจจะไม่มีกำลังผลิตที่พอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
วันวันหนึ่งนี่ทำเค้กกล้วยหอมมากน้อยแค่ไหนคะ
2,000 ลูกได้นะ
ตกใจค่ะโอ้โห2,000 ลูกขายหมด
หมดค่ะ
โอ้ขายดีจริงๆเลยนะคะแล้วนอกจาก คุณปราณีเองขายที่หน้าร้านด้วยนะคะมีเคล็ดลับอะไรไหมคะสำหรับการที่ขายหน้าร้านอยากจะแนะนำว่าคุณจะเป็นยังไงทำให้ลูกค้าติดใจ
ก็คือจุดหน้าร้านที่เราทำตอนนี้ก็คือคนไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าลูกค้าที่ผ่านไปมาคือลูกค้าประจำ
ค่ะ
เราจะต้องทำให้ลูกค้า ไม่เบื่อกับรสชาติขนมจำเจเกินไปก็มีสับเปลี่ยนออกไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
สลับสับเปลี่ยนไปหาสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
มาใส่หน้าร้านเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมต้องสดใหม่ทุกวัน
แล้วถ้าสำหรับ ผู้ที่อยากที่จะประกอบอาชีพนี้มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ก็คือจะต้องมีความพร้อมนะคะ
ค่ะ
มีความอดทน เพราะว่างานนี้เป็นงานที่เราต้องทำด้วยตัวเอง
โอ้อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำมีอะไรอยากจะแนะนำอีกไหมคะสำหรับผู้ที่อยากจะมาประกอบอาชีพนี้
ก็คือ ค่ะคนที่จะมาทำอาชีพเบเกอรี่นะคะก็คือต้องมีความพร้อมที่ตัวเองก่อนคือมีใจรักนะมีใจรักแล้วถึงจะเริ่มต้นอย่างอื่นได้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะทำเพราะว่ารักจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อใช่ครับต้องใจรักถึงจะทำได้ดีมีหน้าแหละครับเช้าบ่ายก็สู้ไม่ถอยดึกดึกดื่นดื่นก็ขายอีกอย่างนี้ลูกค้าไม่หายไปไหนแน่ครับอ้าวคุณพี่ครับมีลูกค้าสาวสวยเดินมาโน่นนะครับ
แหมทั้งหอมอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะเรียกว่าอร่อยแบบมีคุณภาพนะคะแถมยังราคาไม่แพงอีกด้วยถึงว่าล่ะคะถึงขายดีค่ะแบบเทน้ำเทท่าได้ขนาดนี้ เอาละค่ะ น้ำลายมันสอเต็มทีแล้วค่ะต้องสั่งกลับบ้านแล้วนะคะค่ะคุณปราณีค่ะสัก10 ชิ้นค่ะใส่กล่องกลับบ้านเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะมีบริการส่งถึงที่ด้วยใช่ไหมคะ
มีด้วยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะถ้าอย่างนั้นนุ่นเขียนที่อยู่ให้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะส่งถึงที่นะคะ
ค่ะ
ครบต้องครบด้วยนะคะเกินไม่ว่าค่ะแต่อย่าขาดนะคะ ละค่ะ แง่10 ชิ้นเรียบร้อยแล้ว
10 ชิ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วส่งตามที่อยู่นี้นะคะ
ได้ค่ะ
แหมไม่อยากจะบอกเลยนะคะแต่ยังไงก็ต้องเฉลยค่ะว่าที่อยู่ที่เขียนไปเมื่อสักครู่นี้ส่งให้คุณอภิวัตรค่ะเป็นไงคะน้ำใจงามไหมคะแหมคุณอภิวัตรจะได้ไปเลี้ยงรับรองอาจารย์องค์อาจด้วยยังไงล่ะคะแหมเป็นไงล่ะคะน่ารักไหมล่ะคะ อย่าลืมส่งให้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณนุ่นแหมมีเพื่อนร่วมงานรู้ใจอย่างนี้ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยจริงๆครับ มีโน้ตมาฝากอาจารย์ดูสิครับเขาบอกว่าอย่าอร่อยเพลินจนลงพุงนะคะจากนุ่น แหมอาจารย์ผมว่าเรื่องพุงเพิงอย่าไปพูดเป็นถึงดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเทคนิคในการที่มีการส่งสินค้าหรือส่งของถึงบ้านลูกค้าเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นเทคนิคในการรักษาลูกค้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นการรักษาลูกค้านอกเหนือจากรักษาลูกค้าแล้วนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทางร้านเนี่ยส่งถึงที่
ครับ
ได้รับความสะดวกสบายนะครับ
ถือว่าเป็นบริการที่ประทับใจ
ครับผม
นะครับอาจารย์ครับในเรื่องของการจัดจำหน่ายเนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่ามีวิธีการอย่างไรครับถ้าเผื่อว่าเราจะทำธุรกิจนี้แล้วได้เปรียบกับคู่แข่งขันหรือว่าเข้าสู่ตลาดได้มากกว่า
ในเรื่องของการส่งถึงที่นะครับในการที่จะให้ได้เปรียบคู่แข่งขันนะครับประการที่หนึ่งก็ จะต้องทันเวลา นะฮะเพราะลูกค้าสั่งแล้วเราก็ต้องนำส่งให้ทันเวลาที่ลูกค้าต้องการ
ครับ
ประการที่สองก็ต้องรักษาคำมั่นสัญญานะครับว่าจะส่งต้องส่ง
ครับ
นะครับอีกประการหนึ่งก็คือของที่จะส่งให้กับลูกค้าควรจะเป็นของที่ใหม่ นะครับเพราะว่าเค้กนะครับก็จะ มีความนุ่มและอร่อยมากยิ่งขึ้น
ครับโดยปกติสิ่งที่ลูกค้าได้รับเมื่อส่งถึงมือเนี่ยนะครับก็จะเห็นแพ็กเกจหรือว่าหีบห่อก่อนเป็นประการแรกเลยเนี่ยนะครับอาจารย์มีข้อแนะนำในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของหีบห่อหรือตัวแพ็กเกจนะครับ ก็ควรที่จะ ช่วยป้องกันไม่ให้เค้กเนี่ยเกิดการเสียหายนะครับ
ครับ
นะเช่นเละนะครับอีกประการหนึ่งก็ควรที่จะ เป็นกล่องที่ดูและสวยงาม นะครับอาจจะมีชื่อ เจ้าของร้านนะฮะเค้กหรือเป็นตรายี่ห้อนะฮะมีเบอร์โทรศัพท์มีสโลแกนเป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ การระบุชื่อต่างๆอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านก็ดีสโลแกนก็ดีอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคในการที่จะทำให้ลูกค้านั้นจดจำสินค้าของเราได้ใช่ไหมครับ
สร้างความแตกต่างในเรื่องของตัวสินค้าก็คือแบรนด์จะเป็นตัวจำแนก ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ระบุข้อความเหล่านั้นที่อาจารย์ได้พูดถึงนะครับชื่อก็ดีสโลแกนก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นการย้ำการจำได้ให้กับลูกค้า
ครับ
และหนทางในการขยายตลาดในอนาคตล่ะครับ
เพื่อที่จะเพิ่มตลาดให้มากยิ่งขึ้นนะครับเค้กกล้วยหอมนะครับก็สามารถที่จะจำหน่ายในสถาบันการศึกษาอาจจะเป็นโรงเรียนนะครับวิทยาลัยต่างๆทั้งหมดนะครับเพื่อที่
ครับซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ convenience store ก็ได้นะครับโดยเฉพาะตามปั๊มน้ำมันตอนนี้จะมี
ครับ
convenience store เยอะ
ใช่
ลูกค้าก็สะดวกในการที่จะซื้อเพราะมีสถานที่จอดรถเพียงพออยู่
ครับโดยปกติแล้วเท่าที่จะมองเห็นว่าอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะไม่ใช่ข้อด้อยหรอกนะครับอาจารย์ครับที่ผมพูดถึงแต่หมายความว่าเค้กนั้นเป็นสิ่งที่บูดเสียได้ตรงนี้อาจารย์คิดว่าเราควรจะมีข้อระวังอย่างไรไหมครับ
ในการส่งให้กับร้านซึ่งเป็นช่องทางการจำหน่ายของเรา ผู้ผลิตหรือผู้ทำเค้กนะครับก็จะต้องจดบันทึกนะครับว่าในวันนี้นะครับวันนี้เราส่งเท่าไหร่นะครับของเนี่ยปริมาณเนี่ยขายได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ต้องจดจำไปตลอดประมาณทั้งหนึ่งอาทิตย์ก็คือต้องประมาณการยอดขาย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เราก็ต้องทำการผลิตให้ตามนั้น
ครับ
นะครับตามแต่ละวันตามความต้องการ ของลูกค้า
ครับอาจารย์ครับเค้กเนี่ย
นะครับ
โดยปกติแล้ว เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยจำชื่อของเราได้หรือจำรสชาติของเราได้อาจารย์คิดว่าเค้กของเรานี่ควรจะมีขนาดเดียวหรือเปล่า
ควรที่จะมีหลายขนาดตามความต้องการของลูกค้า
ครับ
นะครับถ้าเป็นครอบครัวก็เค้กอาจจะเป็นถาดนะ1 ปอนด์ 2 ปอนด์ 3 ปอนด์
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วก็บางคนที่แบบซื้อทานในรถบ้างนะครับซื้อทาน1คนบ้างนะครับก็อาจจะเป็นเค้กที่เป็นถ้วยนะครับถ้วยอาจจะประมาณสัก5 บาทหรือ10 บาทนอกนั้นก็มีเค้กที่ลักษณะเป็นแถวนะครับโดยใช้
ครับ
บรรจุหีบห่อลักษณะเป็นถุงพลาสติกอะไรนะตรงนี้นะครับอาจจะ3 บาท 5 บาทก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้เราจะ
ครับ
สนองความต้องการ ในเรื่องของขนาดการซื้อของลูกค้าได้ดี
ครับคือไม่ใช่ทานคนเดียวต้องซื้อถาดใหญ่เสมอไปครับ
ใช่ครับครับ
เพราะว่านอกจากสูตรในการปรุงแต่งเค้กกล้วยหอมให้อร่อยอร่อยแล้วนี่นะครับถ้าได้มีส่วนผสมของสูตรลับในเรื่องการตลาดของอาจารย์องอาจแล้วผมว่าไปหาอ่านจากตำรากี่เล่มกี่เล่มก็คงไม่เจอหรอกนะครับ ผมว่าที่สำคัญสูตรที่ลืมไม่ได้จริงๆก็คือความตั้งใจครับความตั้งใจในการที่จะลงมือคลุกเคล้าปรุงแต่งให้เป็นสูตรที่เป็นสูตรพิเศษสำหรับท่านผู้ชมอย่างแท้จริงนะครับสำหรับคราวหน้านั้นด้วยสมองและสองมือมีสูตรลับสูตรพิเศษอะไรอีกมาฝากท่านผู้ชมติดตามชมให้ได้นะครับวันนี้ผมและอาจารย์องอาจลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเวลาอาหารว่างพอดีฮะอาจารย์ฮะ คุณนุ่นเขาอุตส่าห์เอามาฝากนะครับเนี่ย อุตส่าห์เตือนเรานะฮะว่าอย่าทานมากเดี๋ยวจะลงพุง
ขอบคุณครับ
ผมว่ากินให้มันลง
แหมอร่อยอร่อยกันใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ลงทุนก็น้อย และยังพอเห็นช่องทางทางการตลาดการจัดจำหน่าย เพียงแต่ว่าต้องมีเทคนิคการจูงใจลูกค้าให้น่าสนใจเท่านั้นเองล่ะค่ะ ดังนั้นถ้าหากคุณผู้ชมจะลองนำเอาเคล็ดลับ หรือว่าสูตรการทำเค้กกล้วยหอมนี้ไปทำขายบ้าง เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งที่เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วค่ะดิฉันคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ